สวัสดีครับ วันนี้ Tractor Backhoe จะมาสาธิต เครื่องฉีดพ่นยางมะตอย ของเก่าญี่ปุ่นนะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะของโรบิน สี่แรง พี เอช หนึ่งสอง โอ เอช วี มีหลายตัวนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องฉีดพ่นน้ำยางมะตอยนะฮะ นะมีหลายตัวนะครับ ลอง test ระบบดูอ่ะลอง test ดูหน่อย นี่นะฮะเราลอง test ระบบดูนี่นะ เออ พอพอลองตัวอื่นมั่ง ลองตัวอื่นดู เหมือนกันนะครับใช้งานได้ทุกตัว เอาเอาเอางี้เอางี้ เดี๋ยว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 วาง อ่าอ่าให้ให้มันดูดไปให้หมดเนี่ยในสายเนี่ยสตาร์ทเครื่อง ปล่อยออกให้หมดค้างสาย อ่า โอเค ลองตัวอื่นมั้ง ใช้งานได้ทุกตัวนะครับ เรา test ระบบ ว่าใช้งานได้นะนี่เป็นน้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันเกียร์เก่าเราลอง ดูดลอง test ให้ดู นะฮะ ใช้งานได้นะครับ มันน้อย ไม่พอดูด มีหลายตัวนะครับ เอาดูดตัวนู้นมั่งลองตัวนู้นมั่ง เฮ้ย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  ไหลหมดแล้ว ลองตัวนู้นมั้งลองตัวนู้น ใช้งานได้ทุกตัวนะฮะ ก็โทรเข้าไปสอบถามกันได้นะครับ ถึงไหม สี่แรงเท่ากันทุกตัว ถูกหัวป่ะนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยหันไปทางนู้นเลยเออ เนี่ยใช้งานได้ทุกตัวนะครับ น้ำมันมันน้อย น้ำมันน้อยโอเคโอเค